ถ้าคุณเป็นคนเก่งเงินเดือนเกินครึ่งแสนและอยากทำธุรกิจหารายได้เพิ่ม แต่ไม่มีทุนเยอะ ไม่มีแวดวง connection ไม่มีแผน ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีเวลาเยอะอีก แต่มีฝีมือและความตั้งใจ เราเป็นเหมือนกันเลย 2 ปีก่อน ผมตระหนักแล้วว่างานประจำไม่สามารถทำให้ผมมีเวลาในชีวิตได้ แต่ไม่มีประสบการณ์ เคยแต่ลองผิดไม่เคยลองถูก และในหนังสือพ่อรวยสอนลูกบอกไว้ว่าธุรกิจ 90% เจ๊งใน 5 ปี เลยต้องหา mentor หรือที่ปรึกษา แต่ไม่รู้จะหาจากไหน จนผมไปเจอกับพี่เสื้อแดงที่ทำอสังหาและทำ community ธุรกิจ ชื่อว่า The Wise House และผมก็ขอจอยเลย หลังจากวางแผนก็ได้รู้ว่าผมเจ๋งเรื่อง branding เลยให้ไปทำสิ่งนี้กับใช้ความรู้อสังหาต่อยอด จากนั้น branding ก็โตทุกแพลตฟอร์ม และพี่แกให้คำปรึกษากับทุกคนใน commu เลย อย่างเพื่อนผมแพลวจากติดลบโรงแรมเดือนละ 200,000 กลับมายอดขายเดือนละ 500,000 พี่ไมค์จากทำงาน DHL รายได้เดือนละ 20,000 แต่จบป.โท ตอนนี้ go โคตรไกล เป็น speaker AI ระดับประเทศ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน The Wise House Community ที่ทุกคนมาสร้างธุรกิจของตัวเอง และที่นี่เป็น Open Community แต่ต้องมีการคัดกรองคนที่ตั้งใจเด้อ และผมมีคลาสการเงินฟรีเพื่อเตรียมลุยธุรกิจให้สำหรับคนที่ตั้งใจ จิ้มมาที่โปรไฟล์พิมพ์ว่า Finance ผมจะรีบตอบกลับครับ